ไอตัวแมลงวันทองเนี่ยมันเจาะบางทีเรามองไม่เห็นนะเนี่ยอย่างอย่างเงี้ยเนาะ บางทีมันเล็กมากอะมันสวัสดีครับอยู่กับไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองเช่นเคยครับผมวันนี้เราอยู่ในป่าฝรั่งเช่นเคยก็ตะลุยทำคลิปเนาะเพราะว่าช่วงนี้งานประจำเยอะ กลับบ้านทีต้องเอาให้คุ้มไหนจะลงงานในไร่แล้วก็มาทำคลิปตอบคำถามพี่ๆด้วยบางทีมันอาจจะล่าช้าเกินไปช่วงก่อนหน้านี้ผมก็ ไม่แทบจะไม่ได้ค่อยลงคลิปเท่าไหร่เลยไม่ไม่ได้กลับมาที่สวนเลยครับติดงานอยากกลับมาทำคลิปตอบพี่ๆทุกคนเหมือนกัน แต่ก็เนาะด้วยภาระแล้วก็หน้าที่ก็เลยโอเควันนี้กลับมาแล้วก็เลยตะลุยทำคลิปให้เยอะๆเลยจะไว้ตอบคำถามพี่ๆทุกคนกันโอเคครับสำหรับวันนี้เรามาตอบคำถามเรื่องทำไมผลฝรั่งเราถึงเน่า เนาะพี่ๆชอบถามมาเยอะเหมือนกันว่าเอ๊ะฝรั่งที่สวนห่อแล้วห่อก็แล้วว่าทำไมถึงยังเน่าอยู่เปิดมาเนี่ยเป็นเป็นหนอนเป็นอะไรอยู่ในลูกตลอดเลย เดี๋ยววันนี้ผมมาบอกสาเหตุ สาเหตุที่ทำให้ฝรั่งผลเน่าเกิดจากอะไรทั้งๆที่เราห่อแล้วเนาะเดี๋ยวมาดูกันครับ โอเคเดี๋ยวเราตามหาผลฝรั่งก่อนเนาะ มีไม่เอ่ย ช่วงนี้กำลังแทงช่อใหม่เนาะเนี่ยเริ่ม จะแทงช่อดอกกันอยู่ ก็อ่านี่เจอแล้ว นี่อันนี้ผลฝรั่ง ช่วงนี้แม่น่าจะไม่ค่อยมีเวลาห่อ ใหญ่เลยแล้วก็แมลงลงด้วยสาเหตุที่ห่อผลฝรั่งแล้วก็ ยังผลฝรั่งเน่าเสียอีก ก็คือเราห่อช้า ห่อช้าเกินไปแมลงแมลงวันทองเนี่ยแต่ผมเด็ดให้ดูเลยอันนี้มันไม่สวยแล้ว แมลงวันทองเนี่ยมันเข้ามาเจาะผลแล้ว แต่ทีเนี้ยไอตัวแมลงวันทองเนี่ยมันเจาะบางทีเรามองไม่เห็นนะเนี่ยอย่างอย่างเงี้ยเนาะ บางทีมันเล็กมากอ่ะมันทำให้มันเรามองไม่เห็นเลยพอจนลูกมันใหญ่แล้วเนี่ยเราก็เอ๊ะมันก็ผิวยังสวยอยู่เราก็เลยห่อไปเลยแต่พอเราเก็บมากินปุ๊บเฉาะออกมามันเน่าแล้วข้างในมันมี มันมีหนอนมีแมลงอยู่ในนี้แล้ว ก็คือเราห่อช้าเกินไป ผลที่ควรห่อ ก็คือประมาณสักเหรียญเหรียญห้าเนาะประมาณหัวหัวแม่มือแต่หัวแม่มือผมใหญ่ไปหน่อย พอดีผมตัวใหญ่เนาะก็ ประมาณสักเหรียญห้าเนี่ยไม่ไม่น่าเกินไม่ควรเกินไปกว่านี้เพราะว่า ถ้าเกินกว่านี้ผิวมันอ่อนและแมลงมันเข้าเจาะทำลายได้แล้วช่วงเล็กๆเนี่ยช่วงฝรั่งอย่างผลอย่างเล็กเนี่ยผิวมันแข็ง ตัวแมลงวันทองเนี่ยมันเจาะแล้วมันฝังไข่ลงไปไม่ได้สาเหตุที่เป็นหนอนก็คือแมลงวันทองเนี่ยมันเจาะเข้าไปในผลแล้วมันก็ไข่ไว้ในผล แล้วก็ตัวไข่เนี่ยมันก็ฟักเป็นตัวแล้วก็กัดกินอยู่ในผลมันทำให้ผลฝรั่งเราเน่า ถ้าเราห่อช้าเกินไปตัวผลฝรั่งใหญ่ขึ้นเนี่ยผิวเนี่ยมันเริ่มอ่อนแล้วแมลงมันก็เริ่มเจาะได้อย่างเงี้ย แล้วเวลามันเจาะไปมันเจาะไปรูเล็กมากอะเรามองไม่เห็นเราก็คิดว่ามันไม่เป็นไรเงี้ยเราไปห่อตอนมันใหญ่แล้วอะ มันเสียหายเยอะครับเพราะว่าเราไม่เห็นนะเนาะพอไปส่งขายลูกค้าเฉาะมาเป็นเป็นหนอนเป็นแมลงอะไรเงี้ยลูกค้าก็ติมาบางคนถึงขั้น ไม่กลับมาซื้อที่สวนเราก็มีเนาะก็อย่าเสียดายครับถ้าลูกใหญ่แล้วเด็ดทิ้งไปเลยบางทีเรามองไม่เห็นว่ามันเป็นรอยเจาะแล้ว แล้วก็เด็ดทิ้งเนี่ย เดี๋ยวผมในสวนผมไม่ค่อยมีลูกเน่าๆเนาะแม่เขาตัด ทิ้งออกไปตลอด เดินหาก่อน น่าจะไม่ค่อยมีเนาะถ้าเราเด็ดมาแล้วที่มันเป็นแมลงแล้วเนี่ยพวกเนี้ยอย่าทิ้งไว้ในแปลงเรานะครับให้เก็บไปทิ้งนอกแปลงหรือเผาทำลายไปเลยเพราะว่าหลังจากที่เราเด็ดมาแล้วเนี่ยตัวแมลงเนี่ยมันยังเจริญเติบโตอยู่ในผลอยู่ เดี๋ยวพอมันโตเต็มวัยมันจะออกจากผลแล้วกลายเป็นว่ามันจะลุกลามไปทั่วสวนไปใหญ่ ก็คือให้เผาทำลาย หรือเก็บไปทิ้งนอกสวนเลยครับอย่าอย่าทิ้งไว้บริเวณโคนต้นอันนี้ก็เป็นหนึ่งสาเหตุนะเนาะที่ พี่ๆถามเข้ามาว่าทำไมห่อผลฝรั่งแล้วผลก็ยังเน่าอีกห่อช้าไปครับให้ลองสังเกตดู ก็คือให้ลูกเขาแข็งยังเล็กกว่านี้หน่อยนะครับแมลงมันจะเจาะไม่ได้ ช่วงนั้นก็คือช่วงที่สมควรห่อที่สุดแล้วถ้าปล่อยนานไปมันก็จะเป็นเนี่ยมีรอยแมลงมีเพี้ยมาผิวก็ไม่สวยแล้วห่อไปจนจนมันใหญ่แล้วมันก็ไม่สวย ขายก็ไม่ได้ทานก็ไม่อร่อยปอกมาก็ข้างในก็มีแต่แมลง ก็ไอ้ลูกพวกนี้ก็เก็บทิ้งข้างนอกเลยครับเดี๋ยวมันจะลุกลามระบาดในสวนเรา ครับผม ก็คลิปนี้ก็มาตอบคำถามว่าทำไมผลฝรั่งเราเน่าห่อแล้วก็ยังเน่า ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนมีคำถามเพิ่มเติมมาเนาะก็ ใส่ไปในใต้คลิปได้เลยหรือไม่จะ add friend มาคุยกันก็ได้ครับในเพจในเพจ Facebook ไร่คำกวีหรือเฟซส่วนตัวพี่ต้อมเว้นวรรคไร่คำกวีเนาะผมก็ยินดีตอบคำถามทุกคนแล้วก็ผมก็ทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ในใต้คลิปอยู่แล้วสามารถ save เบอร์มันก็จะเป็น ไอ ดี ไลน์ อยู่แล้ว ไลน์มาคุยกันได้หรือโทรมาก็ได้ถ้าไม่ว่างเดี๋ยวผมโทรกลับ ถ้าเกิดผมติดงานอยู่อะไรเงี้ยเดี๋ยวผมโทรกลับ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ